สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Happy Life by เตือนค่ะ วันนี้เตือนมีเคล็ดลับดีๆมาแบ่งปันเพื่อนๆว่าเวลาที่เราต้องการเปลี่ยนแปลงสภาพทางการเงินของเรา สภาพชีวิต หรือต้องการพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น สิ่งหนึ่งที่เกี่ยวกับความเจริญมั่งคั่งทางด้านการเงิน ที่เตือนจะนำมาแบ่งปันเพื่อนๆก็คือในเรื่องของความคิดความเชื่อทางด้านการเงิน วันนี้นะคะเตือนนำประโยคต่างๆที่เป็นประโยคเชิงลบที่อาจจะมีอยู่ในตัวเราหรือเคยมีอยู่ในตัวเราเตือนก็เป็นคนหนึ่งนะคะที่เคยมีความคิดความเชื่อที่ไม่ถูกต้องทางด้านการเงินที่มันแอบแฝงอยู่ในความคิดเราจากการถูกเลี้ยงดูจากการหล่อหลอมรับฟังสื่อหรือคนใกล้ตัวหรืออะไรก็ตามที่ผ่านเข้าประสาทสัมผัสของเราทางด้านการเงินมันเป็นเมล็ดพันธุ์ที่ทำให้เรานั้นมีความคิดความเชื่อทางด้านการเงินที่ผิดเพี้ยนไปถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มมากขึ้นไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเงินหรือต่างๆคุณสามารถศึกษาได้สิ่งที่เตือนอ้างอิงนี้เป็นความคิดแนวคิดของคนที่ประสบความสำเร็จที่เขาเห็นเมล็ดพันธุ์ทางด้านการเงินทางด้านความคิดที่เกี่ยวกับการเงินถ้าคุณยังมีความคิดความเชื่อเหล่านี้แน่นอนค่ะว่ามันจะส่งผลให้เรานั้นไม่สามารถที่จะมีความมั่งคั่งทางการเงินเพิ่มมากขึ้น ยกตัวอย่างนะคะว่าประโยคเหล่านี้เป็นประโยคที่มีอยู่ในตัวคุณหรือเป็นประโยคที่คุณคุ้นเคยอยู่บ้างหรือเปล่าเงินทองไม่ได้หล่นออกจากต้นไม้เงินทองหายากเงินทองเป็นสิ่งที่สกปรก เงินทองเป็นสิ่งชั่วร้าย ฉันยากจนแต่ฉันสะอาดนะฉันเป็นคนดี คนมั่งมีคือคนทุจริตคดโกงฉันไม่อยากมีเงินและยึดติดกับเงิน ฉันคงไม่มีงานดีๆทำหรอก ฉันคงหาเงินไม่ได้ เงินเป็นสิ่งหายากอยู่ฉันมักเป็นหนี้อยู่เสมอพ่อแม่ฉันยากจน ศิลศิลปินทั้งหลายมันต้องดิ้นรนเลี้ยงชีพตัวเอง คดโกงเท่านั้นถึงจะรวยประโยคเหล่านี้คือประโยคที่ทำให้เมล็ดพันธุ์ทางความคิดของเราไม่สามารถเป็นเมล็ดพันธุ์แห่งการสร้างสรรค์ได้เพราะมันมีคำพูดและพลังงานอยู่ในคำพูดลบๆสิ่งที่เตือนอยากแบ่งปันก็คือว่าทุกสิ่งที่เราให้ความสนใจสิ่งนั้นจะเพิ่มขึ้นเพราะฉะนั้นคุณจงสนใจในสิ่งที่คุณต้องการและประโยคที่คุณนั้นสามารถเซลฟ์ทอล์กสามารถพูดกับตัวเองใหม่ได้ยกตัวอย่างในประโยคต่างๆในสิ่งที่เป็นบวก คุณสามารถโปรแกรมเมล็ดพันธุ์ทางด้านการเงินของคุณใหม่ได้ยกตัวอย่างเช่น ไม่ว่าจะหยิบจับอะไรชีวิตของฉันก็สำเร็จเป็นเงินเป็นทอง ยังมีอะไรอีกมากมายเหลือเฟือสำหรับฉันและคนบนโลกใบนี้ มีลูกค้าจำนวนมากขอรับใช้บริการจากสินค้าและบริการของฉัน ฉันสร้างความสำนึกรู้คุณลื่นไหลไปสู่ความสำเร็จ ฉันพาตัวเองเข้าสู่เส้นชัยแห่งจรแห่งความเป็นชัยชนะ ฉันคือแม่เหล็กที่คอยดึงดูดความเจริญรุ่งเรือง ฉันได้รับพรมากมายจากที่ฉันเคยฝันและนึกไว้ ความอุดมสมบูรณ์ทั้งหลายพลั่งพลูมาหาฉัน ฉันรู้สึกสำนึกรู้คุณกับสิ่งที่ฉันมีอยู่ สำหรับฉันแล้วทุกๆที่เป็นโอกาสทอง ฉันรู้สึกขอบคุณ ฉันมีความสุขเหลือเกิน ฉันขอบคุณเงินที่ฉันได้รับ และเงินและความมั่งคั่งหลั่งไหลมาหาฉันทุกวินาที ฉันรู้สึกดี นี่คือประโยคต่างๆที่คุณสามารถสร้างขึ้นใหม่และใช้กับตัวเองได้ สั่งจิตตัวเอง นี่คือเวิร์กช็อปที่คุณสามารถนำไปฝึกฝนได้ และเตือนก็เชื่อว่าคุณจะสามารถเช็คเมล็ดพันธุ์ทางความคิดของคุณว่าคุณยังมีประโยคลบๆที่เตือนกล่าวไว้ข้างต้นอยู่หรือเปล่า เพราะมันเป็นความคิด ถ้าคุณคิดซ้ำๆในประโยคที่เป็นลบบ่อยๆ แน่นอนค่ะว่าในเรื่องของการเงินของคุณ คุณสามารถทำนายพยากรณ์ได้เลยว่ามันจะทำให้การเงินของคุณนั้นไม่สามารถไหลลื่นได้ เพราะฉะนั้นวันนี้คุณจงโปรแกรมและใส่ประโยคดีๆเข้าไป เพื่อทำให้จิตใต้สำนึกของคุณ หรือตัวคุณมีความคิดที่เป็นบวกเพิ่มมากขึ้น แล้วคุณจะพบกับสิ่งที่มันเรียกว่าอัศจรรย์ใจ หรือมหัศจรรย์ หรือการที่มีเรื่องราวต่างๆเกิดขึ้นในชีวิตคุณเพิ่มมากขึ้น เพราะคุณได้หว่านเมล็ดพันธุ์ทางความคิด เมล็ดพันธุ์ทางด้านการเงิน หรือโปรแกรมทางด้านการเงินใหม่เข้าไป เพราะสิ่งที่เราโปรแกรมกับตัวเองไว้ ตั้งแต่เกิดมา ตั้งแต่เรารู้จักความ ตั้งแต่คนที่เราเลี้ยงดู หรือสิ่งแวดล้อมปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ทางด้านการเงินให้เราไว้ แต่วันนี้เราโตขึ้น เราสามารถเลือกเมล็ดพันธุ์ใหม่ที่จะปลูกแก่จิตใจเราได้นะคะ สำหรับวันนี้เตือนเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับใครหลายๆคนที่กำลังมองหาที่จะทำให้ตัวเองนั้นมีสภาพทางการเงินที่เติบโต มีสภาพทางการเงินที่ดีขึ้น และเตือนเชื่อว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ